แจ้งอาการป่วย อัจฉริยะ นิ่วในไตลงกระเพาะ ขอเวลาพักหนึ่งคืน พร้อมสู้ต่อ ทำเอาบรรดาแฟนคลับเป็นห่วงอย่างมาก สำหรับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่ได้รับมอบอำนาจจากนางพนิดาแม่ของแตงโม นักแสดงสาวชื่อดัง ให้เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย โดยในช่วงเช้าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ซึ่งตามกำหนดเดิม นายอัจฉริยะจะเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมในคดีที่อัยการภาคหนึ่ง จังหวัดอยุธยา และสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี ก่อนมีการขอยกเลิกแบบกระทันหัน พร้อมอ้างเหตุผลว่าเจ้าของฉายาโคนันเมืองไทยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะมีอาการปวดท้องและอาเจียนรุนแรงนั้น ล่าสุดนายอัจฉริยะแจ้งข้อความชี้แจงว่าขอบคุณมากครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เมื่อคืนตั้งแต่ตีสี่ผมปวดท้องมาก จนเช้าเริ่มอาเจียนมากขึ้น จนต้องส่งโรงพยาบาลบางปะกอกสาม ยอมรับว่าเจ็บปวดมาก คุณหมอบอกว่ามันเป็นนิ่วในไตลงกระเพาะ มันเจ็บปวดทรมานมาก เพราะถ่ายไม่ออก ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว พักอีกคืนก็ออกไปทำงานได้ นายอัจฉริยะกล่าว ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้นายอัจฉริยะกันเป็นจำนวนมากครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ